หลายคนก็มามาแจ้งเกิดที่นี่จริง ๆเพราะว่าได้ช่างแต่งหน้าดีได้เลือกทรงผมแล้วก็ชุดที่ดี
ค่ะ
ประกอบกับเพลงและโชว์มันก็เลยทำให้แบบน้องหลายคนเนี่ยมีมีมีรัศมีมากขึ้น จากที่เราเคยเห็นว่าเฮ้ยอาจจะไม่เต็มที่แต่วันนี้เต็มที่ครับ
ค่ะ เพราะว่าตอน
เห็นบอกว่าวันนี้บางคนไม่เข้าตาก็เข้าตาอยู่
ก็หลายคนก็มีความรู้สึกว่ามีเสียงเชียร์มากขึ้น จากคนที่แบบเชียร์อยู่แล้วอาจจังหวัดนี้มีคนเชียร์เยอะแต่อยู่ๆบางจังหวัดก็มีเสียงกรี๊ดขึ้นมาแล้วเห็นว่ามีมีความสว่างวาบขึ้นมาบ้าง
เหมือนวันนี้จะเห็นดาวดวงใหม่
บางคนถึงขั้นทำให้พี่ณวัฒน์ชมบนเวทีได้เลย
อ๋อนครสวรรค์ใช่ไหมเพราะว่าเอาต้องยอมรับว่านครสวรรค์เราเคยเห็นเหมือนกับ ไม่สุดอะแต่วันนี้มาชุดแรกก็รู้สึกว่าดูเป็นดารา แล้วก็ชุดที่สองก็ก็ก็สวยเพราะคุยกับอิงฟ้าก็สวยดีครับ
มีหลายคนไหมคะที่วันนี้พี่ณวัฒน์เห็นเขาแล้วรู้สึกว่าไม่เหมือนกับที่ผ่านมาเลย
โอ้เยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะจะจังหวัดแถวภาคอีสานหลายคนมากที่สวย แล้วก็อย่างภาคใต้ก็สวยขึ้นหลายคน ผมว่ามันเริ่มลำบากขึ้นนะฮะ อย่างแต่ละภาคก็จะมี choice หนักขึ้นนะครับ โดยเฉพาะภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เยอะขึ้นครับ แล้วก็ภาคกลางก็หลายหลายคนก็เป็นตัวแปร
แล้วมีคนที่หลุดไปจากเดิมเยอะไหมคะพี่ณวัฒน์
มากขึ้น หลุดไปจากเดิมเหรอครับ
หลุดไปจากที่ดีอยู่แล้วอะไรแบบ
ก็ จริงๆแล้วก็อาจจะไม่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 หลุดไปเยอะ นอกจากบางคนอาจจะต้องฟิตร่างกาย บางคนอาจจะแบบผอมไป บางคนอาจจะแบบ <coughs> เอ่อเอ่อจะต้องลดอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็มีครับก็มี แต่โดย performance แล้วไม่น่าเกลียดครับไม่น่าเกลียด
อย่างวันนี้เปิดตัวมงกุฎด้วยนะสิบเอ็ดโมง
ครับ ครับผม
ก็ยังแพงไปเยอะเหมือนเดิม
ก็ก็ก็ยังเหมือนเดิมครับในคอนเซปต์ของเราก็แรงบันดาลใจมาเป็น A Star is Born ก็คือเราต้องการความเป็นดวงดาวเพราะฉะนั้นเราก็จะซ่อนความเป็นดวงดาวไว้ในมงกุฎนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ความหมายแห่งความที่เรียกว่าเป็น entertainer entertainment นะครับ ก็เป็นธรรมเนียมของเรานะครับ ก็หลาย ๆ คนก็อยากเข้ามาเป็นครอบครัวมิสแกรนด์เมื่อเห็นมงกุฎก็สร้างแรงบันดาลใจก็ก็ก็น่าจะเป็นหนึ่งในการผลักดัน ให้เขาได้ทำงานได้หนักขึ้น ยังเหลืออีก สามสิบห้า วันครับ
อืม
นะฮะเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ
ยังยังค่ะยังค่ะเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ขออนุญาตนิดนึงสปอนเซอร์อีกเรื่องนึงค่ะร้อยยี่สิบเลยเหรอคะพี่ณวัฒน์
ครับ confirm มีเกินด้วยนะครับ แต่ว่ายังบวกไม่ทันเพราะว่ามันจะมีแบบอีกนิดอีกหน่อยอย่างเงี้ยแต่ว่ารายใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ยร้อยยี่สิบพอดีเป๊ะเลยครับ เป๊ะเลยฮะ
แสดงแสดงว่ามีเดี๋ยวอีกก็มีมาอีกใช่ไหมคะ
รายล่าสุด สามสิบ ล้านยังอยู่แถวนี้เลยนะฮะ
อ่า
เก็บเงินเมื่อวันศุกร์เองครับ
อันนี้คือนับจากเงินสด
พี่ณวัฒน์
นับแต่เงินสดนะฮะไม่รับค่าเชียร์ไม่รับเช็คนะฮะรับแต่เงินนะฮะ
ล้วน พี่วัดตั้งเป้าไว้เท่าไหร่
ก็เอาจริงๆแล้วมิสแกรนด์ไทยแลนด์ก็พอใจแล้วล่ะ
เอาปีนี้ก่อน
ได้เกินเป้าว่าปีที่แล้ว แปดสิบแปด ล้าน
ค่ะ
ๆอ่า
ปีนี้ ร้อยยี่สิบ ก็ถือว่าเกินเป้า แต่ถ้าใครอยากจะให้อีกเนี่ยอีเวนต์มันเดินแล้ว
ค่ะ
ถ้าไม่รังเกียจอาจจะแบบสามล้านสองล้านห้าล้านก็เอา แต่ว่ารายใหญ่ๆ คิดว่าเราก็คงไม่อยากรบกวนนะ เพราะว่ามันเปิดโปรเจกต์ไปหลายครั้งแล้ว สามสิบ ล้านเราก็ได้ทั้งหมด สามราย
อืม
นะก็ไป เก้าสิบ แล้ว
อืม
นะครับ อีก สามสิบ ที่เราได้เนี่ยคือรายละสามล้านสามล้านที่เราเห็นแบบช่อดอกไม้เล็กหน่อยอะไรเงี้ย เออน่ารักน่ารักก็สามล้านอะไรเงี้ยครับ
พี่ณวัฒน์ทำให้คนรู้สึกว่าทำไมพี่ณวัฒน์หาสปอนเซอร์ง่ายจัง
เงินมีเยอะนะครับ หยิบได้เลยครับ
อุ้ย
เอ เงินหาไม่ยากอ่ะพูดเรื่องจริงไม่ได้แบบไม่ได้คุยข่มใครนะฮะแล้วก็ไม่ได้อวดด้วย บอกเลยว่า ขายงานได้เร็วมาก
อ่า
แล้วก็ เฮ้ยไม่อยากจะพูด
เออ
พูดไม่ได้ รอพูดต้นเดือนหน้าโอเค
อ้าว
ไม่กำลังขายกำลังขายของอยู่กำลังขายของ
แปลว่า แปลว่าต้นเดือนหน้าจะมีแถลงอะไรพิเศษใช่ไหมครับ
พี่ณวัฒน์คิดว่า
ก็ไม่รู้ฮะแล้วแต่เขาฮะเอ้ยแล้วแต่
ยังไง
ยังไงนะคะ
ยังไงคะพี่วัด
ยังไง
เอาถามได้คนนี้ถามดีกว่าคนนั้นถามไม่รู้เรื่องหรอก
โอ้ยไม่ค่ะพี่ณวัฒน์คิดว่าอะไรที่ทำให้สปอนเซอร์รักเราเนื้อหอมขนาดนี้คะพี่ณวัฒน์
ผมว่าด้วยหนึ่งผลงานสองเราดูแล อย่างเช่นอ่ะใครไม่อยากซื้อ มีเดินโชว์แป้ง ใช่ไหมโชว์สินค้า โชว์เสื้อผ้าแล้วเราทำธีมแล้วเราทำทุกอย่างแล้วเราก็ compensate กลับไปด้วยกันน้องๆที่จะได้เดินสิบเอ็ดคนก็คือต้องขายของเขา จนเข้าเป้าเรียกว่าเราเป็น partner ทางธุรกิจ เราไม่ได้เป็นนักตกทรัพย์เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าทุกคน happy อยู่กับเราแล้วรวยทุกคนครับบอกเลยโดยเฉพาะนะครับถ้าสนับสนุนเราตลอดตลอดเนี่ย ขออะไรอีกเราก็ให้ประจำเลยฮะก็คือเพิ่มเติมขึ้นไปพูดง่ายๆคืนเป็นกำไรจริงๆไม่ได้แบบมา support แล้วมาถ่ายรูปมาประกาศชื่อแบรนด์มานู่นไม่เราทำธุรกิจแล้วเราแชร์ความความคิดกันว่าเออควรจะออกผลิตภัณฑ์แบบไหนนะสังคมตอนนี้เป็นอย่างไรเราช่วยกันครับ
เพราะว่าสปอนเซอร์ เพิ่มขึ้นทุกปีเลยค่ะ
เพิ่มขึ้นครับก็มีความรู้สึกว่าเวลาเราทำงานแล้วเรามีความมั่นใจมากขึ้นพอมั่นใจมากขึ้นเนี่ยจะทำให้เราแบบ
แต่ว่า
รู้สึกว่าเราขายเท่าไหร่เราก็ต้องขายได้อันนี้เรื่องจริงครับ นะฮะเร็วๆนี้จะขายรายละห้าสิบล้านให้ดูฮะ จริงได้แล้วหนึ่งรายนั่งอยู่แถวนี้แหละครับ พรุ่งนี้ทำสัญญาครับเย้ อัตรานี้ขายให้เวทีนั้นเขานะฮะ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้อันนี้น่าน่าจะพอแล้วล่ะนะฮะก็คืออีกเวทีหนึ่งที่เราจะต้องจัดต่อครับ
พี่วัดค่ะวันนี้ไปออกรายการ
อะไรฮะ
วันนี้ไปออกรายการมาเป็นไง
ออกรายการคู่อะ
คุยแซ่
บ้างคะ
ครับ
บโชว์
อ๋อ
เออ
กับคุณแอน
จะมีด้อมแล้วนะคะพี่
เออแต่ไม่เอานะด้อมอะไรนะด้อมป้าป้ามามาดู
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ขอขอขอเปลี่ยนได้ไหม
อ่ะเปลี่ยนเป็น
ขอเออขอเป็นแบบบอสแอน
บอสแอร์
บอสแอนยังพอรับได้แต่ถ้าป้าป้ามามากลัวว่าจะชวนกันไปทำสังฆทานทุกวัน
ป๊าป๊ามามา
แฮชแท็กคู่จิ้นพันล้านได้ไหม
แล้วกลัวจะต้องไปรดน้ำมนต์ไปตำหมากมันก็ไม่ไหวใช่ไหม
แสดงว่าพี่ณวัฒน์โอเคใช่ไหมถ้าจะมีด้อม
โอ้ยไม่มีปัญหาแต่ขอเป็นบอสแอนนะอ่า
อ่า อนุมัติพรุ่งนี้แล้ว
แต่ที่แน่ๆพรุ่งนี้จะเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกที่เรามาไลฟ์ TikTok คู่กัน
อ่า
ในการขายของนะครับเตรียมชงเตรียมฉากอลังการรูปหัวจงหัวใจหวานแหวว
กี่โมงคะพี่ณวัฒน์กี่โมงพรุ่งนี้พรุ่งนี้กี่โมงคะ
อะไรครับ หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปครับ
อ่า
ผมมาประมาณสักหนึ่งทุ่มถึงสักสักสามทุ่มก็พอแต่วันนี้คุณแอนพูดว่า หนึ่งทุ่มถึงตีสามผมไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับใคร
วางยอดไว้เท่าไหร่ครับไอ้
โอ้ไม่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 
อันนี้ถือว่าเป็นการแบบว่าคืนกำไรให้แบบแฟนคลับนางงามที่เขาแบบตั้งใจ
ก็ผมว่า
สนับสนุนเรา
นาทีนี้คุณแอนเองเนี่ยเขาผ่านเรื่องเครียดมาเยอะ
อืม
เขารู้สึกว่าเขาทำงานกับผมแล้วเขาสนุก
อืม
วันนี้ก็บอกเอออยู่กับบอสแล้วแบบเอ้ยสนุกมากชีวิตแบบไม่รู้สึกแบบเครียดเลยบอกว่าโอเคดีแล้วนั่นคือสัญญาณที่ดีที่เราจะทำธุรกิจต่อไปได้ประสบความสำเร็จมากขึ้น
ถือว่าพี่วัดเป็นฮิวใจให้แม่แอนนะคะ
ก็ผมว่ามันก็มีส่วนนะเพราะผมก็จะบอกเขาแหม
<laughs>
ตัวบีชง
นี่ก็เยอะ
บอส
ตัวบีนี่
อันนี้ อันนี้ก็เติมน้ำมันแล้วก็ติดเครื่องออกเรือไปเลย
พายเองเลย
ออกเรือไปเลยพายไปเลย
หัวหน้าด้อมเหรอ
<laughs> ไม่หรอกครับเอาจริงๆแล้วผมก็มีความรู้สึกว่า ก็รู้จักเขามาในระดับหนึ่งผมรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่เขาอาจจะรู้สึกว่าต้องการ
อืม
เราก็แบบบอกให้เขา let it go สบายๆง่ายๆครับ
อ่า
เขาจะได้ไม่ต้องแบบมีความรู้สึกซีเรียสจนเกินไป
อ่าพี่ว่าค่ะแล้วกับพี่ส้มอันนี้ที่เหมือนมีออกมาว่า
คุยแซ่บโชว์
เจ้าของ
ใช่จะ
อ่ะ
ที่
ซื้อ
รายการ
บอกว่าซื้อ
อ่า
ลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลิขสิทธิ์นู่นนี่นั่นนะ
ครับแกซื้อแน่นอนครับให้ราคาพิเศษแกไป
อ่
อ๋อ
นะครับงานนี้พูดได้
า ค่ะ
ให้แกไปห้าแสนเอง นะในฐานะเป็นสื่อนะครับเราก็ให้เขาไปแล้วเขาจะประกวดในรายการเออประกวดจันทร์ถึงศุกร์เลยประกวดไปเลยยี่สิบคนจะเหลือสามคนแล้ววันศุกร์ตัดสินเลย
จริงปะเนี่ยพี่
จริง
อันนี้เขานำเสนอ
คอนเซปต์
อันอันนี้อันนี้
รูปแบบการจัด
คอน
เออ
ก็เขาพูดใส่ไมค์ไปแล้วถ้าไม่ทำ
คอนเซปต์
ส้มก็ไม่ใช่คุยแซบโชว์เขาเรียกว่า
คุย
คุยคุยไม่จริงโชว์
อันนี้พอจะบอกจังหวัดของ
พี่วัดคะ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้
ก็กำลังเช็คจังหวัดอยู่เพิ่งส่งไปให้เขาว่ามีมีจันนี้ที่เหลือแกอยากได้รอบๆกรุงเทพ
ของพี่ส้ม
ค่ะ
อ่า
แต่รอบกรุงเทพมันก็หมดแล้วอะ
อืม
เออมันก็แบบกระเถิบไปหน่อยแล้วกัน
อ่า
ห่างออกจากกรุงเทพนิดนึงครับ
ตอนนี้
แกรู้สึกแกอยากทำ
ตอนนี้กี่จังหวัดแล้วอะคะพี่ณวัฒน์
ตอนนี้เหลือนะครับตอนนี้เหลือประมาณยี่สิบ ยี่สิบสี่น่าจะยี่สิบสี่วันนั้นยี่สิบแปดแล้วมีมาอีกสี่จังหวัดก็ประมาณนี้สามหรือสี่ไม่แน่ใจ
มีปิดปิดยอดอันนี้หรือยัง สำหรับ
ยังยังยังเออยังไม่ได้โอนยังไม่นับครับ
อ่า
ยังไม่โอนยังไม่นับเมื่อกี้นครปฐมเรียบร้อยเพิ่มมาอีกหนึ่งจังหวัดครับผมอยู่แถวนี้ครับแล้วหากินกันแถวนี้
อ่า
พี่วัดคะอย่างก่อนหน้านี้อย่างก่อนหน้านี้บอกว่าห้ามนางงามไปออกคุยแซ่บโชว์อะไรอย่างเงี้ยหลังจากนี้นางงามจะไปออกได้ไหมครับ
หลังจากนี้จะมี
ก็ก็ก็คนนี้ครับเป็นคนสั่งจริงๆแล้วอะเราก็คิดนานอยู่แต่พี่เต้ยบอกว่า
คนนี้คือใครคะ อ๋อพี่เต้ยอ๋อพี่เต้ย
เออโอเค
บอสช่วยไปหน่อยเถอะยังไงเราก็รู้จักกันในวงการบันเทิงแล้วแบบบางทีแบบเออเต้ยเนี่ยรับงานนอกรับจ็อบ
อ๋อ
พี่เต้ยเขา
แล้วแล้วแขกของจ็อบเต้ยเนี่ยยังอยากออกอยู่กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ให้ก็เลยเห็นกับความอยู่รอดของเขา กลัวว่าเขาจะแบบอาชีพจะสั้น
อันนี้เพื่อ
จริงๆแล้วพี่
แสดง
พี อาร์
ก็เลย
ว่าตอน
พี อาร์
ที่ทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อ พี อาร์
พี่ส้มได้โทรมาเคลียร์ใจกับพี่ณวัฒน์ไหมครับ
อันนี้ก็คือทุกอย่างกลับมาปกติ
อะไรนะ
พี่ส้มได้โทรมาเคลียร์ใจกับพี่วัดก่อนหน้านี้ไหมครับ
ก็ มากันหมดเลยไม่ อืม ไม่ได้โทรมาแต่ส่ง message มานะฮะแต่ว่าพอไปถึงวันนี้ก็ทุกคนก็แวะมาคุยกัน
อ่า อืม
ผมก็เลยบอกว่าไม่ไม่ซีเรียสถ้ามาถึงตรงนี้แล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังอุตส่าห์มีคำถามคำถามแรกอีกว่าขอบคุณนะอะไรเงี้ยขอโทษขอโพยบอกเฮ้ยไม่จำเป็นเลยแบบเสียบรรยากาศเราก็จะคุยคู่จิ้นกันอยู่นะฮะ
แสดงว่าเรื่องรายการก็เรียบร้อยดีใช่ไหมคะจบ
ขายจิ้นอยู่
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยจบจบจบ
แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
จบฮะไม่มีปัญหาครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเยียวยาได้ด้วยการเป็นเอ่อ
ค่ะ
พี ดี เอ็ม ยู ที ฮะ
คือจบเลย
ก็ก็พี่ส้มก็เอาหนึ่งจังหวัดแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ว่าคุณแอนบอกว่าแหมเธอก็รวยเอาไปสองจังหวัดเลยก็ได้ ประกวดไปเลยสองสัปดาห์สัปดาห์ละจังหวัดเออก็บอกไปปรึกษาคุณบอยช่องวันก่อนนะฮะว่าเธอทำวาไรตี้หรือเธอทำอะไรกันแน่ ครับผมก็สนุกดีครับสนุกดีวันนี้ครับ